คุณธนโชติรัตนโกเศศนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาอุบลราชธานีนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เห็นส่งข้อมูลในเบื้องต้นมาแล้ว
อ่าตอนนี้คุณธนโชติอยู่ในสายแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไก่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์นพพรครับสวัสดีครับพี่นิชลาและท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ อุบัติเหตุเมื่อวานนี้เป็นยังไงคะ หนักไหมบ้านเราอะค่ะ
เชิญครับผม
ฮัลโหลครับ
ได้ได้ยินไหมคะ
ครับเชิญฮะได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมครับผม
อ๋อได้ยินชัดเจนครับ
ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะ
อ่าเชิญฮะเชิญฮะเชิญเลยครับผม
อ่าขอรายงานข้อมูลอุบัติเหตุนะครับ ในรอบวันจังหวัดอุบลนะครับข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการหนึ่งหกหกเก้าอุบลนะครับเมื่อวานวันที่ห้าพฤษภานะครับวันฉัตรมงคลนะครับเมื่อวานอุบัติเหตุน้อยครับไม่เยอะครับ
ค่ะ
ครับ
จะหนักไปทางพายุนะฮะเมื่อวานรับแจ้ง
อืม
อืม
อุบัติเหตุ จราจรนะครับสิบเจ็ดครั้งนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บยี่สิบสามรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตครับ
ค่ะ
ยานพาหนะที่เกิดเหตุสูงสุดก็ยังเป็นรถจักรยานยนต์เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ล้มเองถึงหกครั้งนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีกระบะชนกับกระบะหนึ่งครั้งนะครับที่วารินนะครับแล้วก็รถกระบะชนจักรยานหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เก๋งชนกระบะแล้วก็กระบะนะครับสามคันหนึ่งครั้งนะครับผลการรักษานะครับมีที่ได้รับบาดเจ็บหนักๆก็จะมีนอนโรงพยาบาล
อืม ครับ
อยู่หกรายนะครับ
อ่า
อืม
มีนอกนั้นตรวจกับสิบสี่รายครับผม
อืม
ค่ะ เป็นอุบัติเหตุเมื่อวานนะคะพื้นที่อุบลค่ะ
ต่อไป เป็นข้อมูลภาพรวมของประเทศนะครับในรอบยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมง นะครับของวันที่ห้าพฤษภาข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุบริษัทกลางและเครือข่ายจากเว็บไซต์ไทย ไอ ซี ดอท คอม นะครับ เมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตนะครับยี่สิบเก้ารายนะครับ
ครับ
บาดเจ็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับรวมผู้ประสบภัย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายนะครับ ในรอบห้าชั่วโมงนะครับของเช้าวันที่หกนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่หลังหกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงห้านาฬิกานะครับมีผู้เสียชีวิตแล้วสองรายนะครับ บาดเจ็บสี่สิบรายรวมผู้ประสบภัยแล้วสี่สิบสองรายครับ
ค่ะ
ภาพรวมนะครับ สะสมข้อมูลอุบัติเหตุตั้งแต่หนึ่งมกราคมห้าแปดเป็นต้นมานะครับ มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่พันเก้าสิบหก รายนะครับ
ครับ
บาดเจ็บ
อืม
สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ รายนะครับ
อืม
รวมผู้ประสบภัยทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบหก รายครับผม
อืม ค่ะ เฉลี่ยแล้วตายวันละพันเลยนะคะ เอ้ย เดือนละพันเลยนะคะ
ครับเยอะมาก
อันนี้
แต่ก็ก็มีเรื่องดีๆนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อเช้าอ่านข่าว
เป็นไงครับ
อืม
ขนส่งเข้มจะประกาศเพิ่มการอบรมใบขับขี่จาก สี่ ชั่วโมงเป็น สิบห้า ชั่วโมงนะครับ
โอ
เป็น สิบห้าชั่วโมง
้ โอ๊ย
อ่าเห็นข่าวในโซเชียลในเฟซบุ๊ก
เหลือโตนคนบ่ทันได้ใบขับขี่ใหม่เนาะ
นะครับ
คง คงไม่ คงไม่ใช่ละมั้ง
<chuckles>
คง สิบห้าชั่วโมงนี่
สิบห้าชั่วโมงมันเยอะไปอะค่ะ
มันเยอะไป
ค่ะ
มันอาจจะเก็บชั่วโมงไงครับอาจารย์ก็คืออาจจะ
อ๋อเก็บสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผม
คือคือความหมายคืออาจจะมี
อ้อ
ในเรื่องที่จำเป็นต้องรู้มากขึ้นนะครับ
อื
ในนี้
ม
ผมมองว่า
อืม
คือคือทำให้เหมือนต่างประเทศนะฮะ
อา
ค่ะ
ครับเพราะว่าทุกวันนี้เราอบรมนิดเดียวว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะจำไม่ได้หรอกที่สอบไปอ่ะมันมีอะไร
อืม
อ๋อ
บ้างนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็เห็นนายธีรพงษ์รอดประเสริฐอธิบดีการขนส่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ระบุว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างปรับปรุงเนื้อหาการอบรมนะครับ
โอ้โฮ
อืม
สำหรับผู้ขอรับใบขับขี่ให้เข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับเพื่อให้มีความรู้ด้านกฎจราจรและความปลอดภัยบนท้องถนนเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ คือเราน่าจะวิจัยเนาะว่าควรที่ เอ่อ อุบัติเหตุนั้นเป็นเพราะว่า หนึ่ง คือไม่รู้กฎจราจร หรือรู้แต่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
อืม
จ้าอันนั้นคือจรรยาบรรณจริยธรรม
อา ครับผม
และสิ่งนั้นจริงจริงๆต้องสร้างให้เกิดใช่ครับอันนั้นจำเป็นที่สุดเลยครับอาจารย์
ครับผม
นอกเหนือจากความรู้แล้วผมผมเชื่อว่าหลายๆแทบทุกคนนะครับมีความรู้แต่ยังขาดจิตสำนึกและความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่เคารพสิทธิ์กัน
ครับ ผมผมยังมองอยู่อย่างนี้นะคุณไก่
อืม
ผมยังมองว่าคือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายมากกว่า อย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นคนไทยเราเนี่ยขับอยู่ที่หาดใหญ่ขับรถอย่างหนึ่ง พอเข้าไปมาเลเซียขับอีกอย่างหนึ่งครับคนเดียวกันแต่ว่าพฤติกรรมเปลี่ยนครับ
อืม ค่ะ
ครับ
รถคันเดียวกัน คนเดียวกันขับ หรืออย่างเช่นที่ผมกล่าวไปขับอยู่ประเทศไทยขับอย่างหนึ่ง ขับอยู่ที่สปปลาวขับอย่างหนึ่ง เวียดนามขับอย่างหนึ่งคนเดียวกันรถคันเดียวกันเนี่ยฮะ
ครับ
ทำไมมันถึงขับต่างกันทีนี้ครับ
ค่ะ อืม ก็น่าจะเกี่ยวข้อง
อืมนั่นก็แปลกเนาะใช่
การบังคับใช้กฎหมาย
อาครับผม
จริงๆคนเดียวกันเนาะ
กฎหมายเขาแรง
การบังคับใช้กฎหมายก็มีส่วนครับ
ใช่ ครับ
ค่ะ
อาจารย์ว่าใช่
ค่ะ
ก็แต่ถ้าคนไม่ไม่เคารพเนาะไม่เกรงกลัวก็ก็ยังไงก็ทำอะนะครับผมก็
อา
อืม
ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงที่คนนะครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายนี่ในในในระยะสั้นเนี่ยจำเป็นเร่งด่วนนะครับที่ต้อง
ครับ ครับ
ต้องต้องทำให้หนักให้เข้มแข็งนะครับ
ครับ
ไม่งั้นก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับชนจักรยานชน
อืม
กันเสียชีวิตทุกวันเยอะแยะเลยนะครับเราจะยังเห็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องของ
เอาพูดง่ายๆอย่างกรณีที่นัก
ไหมเหมือนเดิมหรือเปล่า
นักศึกษาที่ขับรถชนกันตาย สาม ศพนี่นะ ถ้าเผื่อกฎหมายบ้านเราเข้มแข็งนะ ยกเลิกใบ ใบขับขี่ตลอดชีวิตเลยครับผม
อ่าผมว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ่า นี่คือจบเลยนะว่าคุณขับอันนี้คุณประมาทแล้วนี่
นะ ใช่ครับ
คุณทำคนอื่นตายตั้ง
อย่างน้อยก็คืออย่างขนส่งก็น่าจะออก
คนอื่นเนี่ยมือปืนถูกยิงคนอื่นตายยังประหารชีวิต
ในส่วนนี้ฮะ
อันนี้ยกเลิกเลยแบบนี้ครับ
ถ้าประหารชีวิตนี่คงลำบากคงคงหายไปครึ่งประเทศ ในส่วนอุบัติเหตุเพราะว่าสาเหตุที่ส่วนหนึ่งที่คนที่กระทำผิดกฎหมายครับรถประมาทเนี่ยถ้าเกิดเอาเข้าคุกจริงๆนะฮะไม่มีคุกจะใส่ครับ
<laughs> ยิ
เยอะมาก
ครับ
เพราะว่าเยอะจริงๆนะครับ
อืม
อืม
จึงมีกฎหมายแค่รอลงอาญานะครับ
ค่ะ
ครับ
โทษ
อืม
โทษโทษก็ไม่หนักนะครับมันเป็นประโยชน์รายงานตัวนะครับมานั่งฟัง บรรยายไปเดินรณรงค์อ่ะพ้นละครับโทษมีแค่นั้นเองนะครับคุณจะ
อืม ผมก็พยายามมองอยู่ว่าข้อดีของคนที่ขับรถประมาทชนคนอื่นตายมันมีข้อดีอะไรบ้าง ผมก็มองว่า หนึ่ง คือหมอมีงานทำนะฮะ รถ หนึ่งหกหกเก้า มีงานทำ เจ้าที่มีงานทำ โลงศพขายได้ อ่ายาขายได้
โอ้ครับ
เอาผมว่าเอาละ เอาละ มันลดประชากรด้วยอันนี้มองโลกในแง่ดีนะครับผม
อันนี้มองโลกในแง่ดีนะครับ
เอาละ ถือว่าคุ้มค่าอยู่หรอกขนาดนี้ รถพังไปก็ได้ซื้อคันใหม่ ยอดขายก็ดีขึ้น จ้างงานเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับ
อ๋อครับถ้ามองในแง่นั้นนะครับ
<laughs> ครับผม
ของความสูญเสียเนาะอาจารย์มันประเมินค่าไม่ได้จริงๆสำหรับชีวิต
ครับ
ค่ะ
คนคนหนึ่งอย่างอ่าอ่า
ครับ
อืม
อะไรนะเมื่อวานที่จักรยานที่ลายลายที่สี่เนาะ
ครับ
ชน นักปั่นจักรยานแล้วน้องผู้หญิงนะครับที่จบปริญญาโทนะครับแล้วก็
อืม
ต้องมาเสียชีวิตนะครับโอ้อันนี้เป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญนะครับแล้วก็
ครับ
มูลค่ามหาศาลจริงๆประเมินไม่ได้
ครับ
ครับ
อืม ค่ะ
อ้าว โอเคครับคุณไก่ครับ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะ
เราก็บ่นกันไป เปิดจะแก้ปัญหาได้นะครับผม
ครับก็บ่นกันไปฮะเผื่อฟ้าฝนได้ยินนะครับ
ค่ะ <chuckles> เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ